สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ชิดชมกันจุลานะคะ ปัจจุบันอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ สังกัดสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการนะคะ ด้วยสถานการณ์ยุคปัจจุบันเนาะนะคะ ด้านการท่องเที่ยวเรายังไงก็แล้วแต่แหละ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องโควิดนะคะ ที่น้องๆได้ทราบกันอาจจะมีผลกระทบบ้างกับการท่องเที่ยว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่นะคะจำนวนนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวหรือว่าความต้องการเที่ยวของคนน่ะนะคะ ยังมีความต้องการสูงอยู่นะคะ ดังนั้นดังนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยยังเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับการที่คนเราต้องทำงานแล้วก็เที่ยวพักผ่อนถูกไหมคะ ซึ่งซึ่งเน้นย้ำเลยว่าประเทศไทยเรานะคะ มีทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวเนี่ย แทบจะสมบูรณ์นะคะมากๆเลย ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะคะของสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการเนี่ยเราจะเน้นทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะทำไมเราไม่เรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวนะคะ ซึ่งโดยหลักความเป็นจริงแล้ว เราเรียนในภาคการท่องเที่ยวนะคะ เราต้องเจอคนพบปะนะคะ พูดคุยและสื่อสารนะคะ ดังนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของปฏิบัติจริงนะคะ อย่างเช่นว่าหลักสูตรเรานะคะ นักศึกษาเรียนแล้วจะมีการออกทริปนะคะ การออกทริปในที่นี้หมายถึงว่านักศึกษาได้เรียนในภาคปฏิบัติและ นะคะ ในส่วนหนึ่งอีกส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยนักศึกษาได้ออกพื้นที่จริงนะคะ ในทุกๆภาคเลยนะคะของประเทศ เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์จริงแหละว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเจอในในสถานการณ์แบบเนี้ยเจอลูกค้าแบบเนี้ยนักท่องเที่ยวแบบเนี้ยนักศึกษาจะสามารถนะคะแก้สถานการณ์แบบนั้นได้อย่างไรนะคะ แล้วในในเรื่องของฝึกปฏิบัติอีกเรื่องนึงคือเราจะเรียนในเรื่องของฝึกบุคลิกภาพด้วยนะคะ ซึ่งงานบริการเป็นงานที่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรคะพบปะผู้คนเนอะดังนั้นบุคลิกภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะคะ เพื่อสร้างความประทับใจครั้งแรกนะคะ ให้กับให้กับใครคะให้กับลูกค้านะคะ อาชีพอันดับแรกเลยที่นักศึกษานักศึกษาได้แน่ๆคืออะไรคะบริษัทนำเที่ยวมัคคุเทศก์นะคะ หรืออีกภาคส่วนหนึ่งก็คือพวกงานจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ ในเรื่องของงานบริการต่างๆ หรือแม้กระทั่งของงานโรงแรมนะคะ ซึ่งตลาดการท่องเที่ยวเนี่ยยังเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรคะให้การยอมรับ
ตอนแรกก็เข้าใจว่าการท่องเที่ยวเรียนแค่ ท่องเที่ยวแล้วก็จบไปเป็นไกด์อย่างเดียว แต่พอได้มาเรียนก็รู้ว่า ที่เรียนไปเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ไกด์อย่างเดียว แต่ว่ายังแตกแขนงได้ หลายแขนง ก็ที่นี่ก็จะสอนเกือบเอ่อสี่แขนงค่ะ ก็จะมีนำเที่ยว มีการบิน มีธุรกิจไหม แล้วก็มีธุรกิจเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ ก็พอเรียนแล้วรู้สึกว่าก็ได้ให้อะไรกับหนูหลายอย่างเหมือนกัน
อ่าธุรกิจการบินมีความสำคัญมากครับเพราะว่าผู้คนก็ยังจำเป็นต้องเดินทางกันไม่ว่าจะในทั้งในประเทศด้วยต่างประเทศด้วยมันก็ถือว่าเป็นการโดยสารที่สำคัญมากๆซึ่งทางสาขาก็ยังมีการจัดการเรียนการสอนทางด้านนี้ด้วยเปิด เรียนทางด้านทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติสอนให้กับนักศึกษาทุกท่านด้วยครับ
ที่เลือกเรียนคือ เราสำหรับตัวหนูคือไม่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอทั้งเพื่อน ได้เจอทั้งการเรียนการสอนที่นี่คือได้รับทั้งวิชาการแล้วก็ทั้งประสบการณ์ที่จริง แล้วก็นำไปใช้ได้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เนตรนภาเหลืองสะอาด หัวหน้าสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พัก ในปัจจุบันสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พัก ได้มีความสำคัญในการที่จะช่วยพัฒนาประเทศนะคะ ทางสาขาวิชานะคะ ก็ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทฤษฎีหรือว่าการปฏิบัตินะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยในหลายๆส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการหรือว่าการดำเนินการสำหรับงานบริการส่วนหน้าสำหรับโรงแรมและธุรกิจที่พักนะคะ การจัดการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะสำหรับไว้บริการแขกในโรงแรมนะคะ ในส่วนของรายวิชาการจัดการเกี่ยวกับงานแม่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปูเตียงนะคะ การเตรียมสิ่งต่างๆสำหรับการบริการในห้องพักนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการจัดการทรัพยากรมนุษย์และฝึกอบรมในธุรกิจโรงแรมและที่พักนะคะ อาชีพที่สามารถทำได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือผู้ประกอบการและพนักงานนะคะ ในธุรกิจโรงแรมและที่พักนะคะ พนักงานในสายการบินนะคะ แล้วก็พนักงานในส่วนของสปาหรือว่าธุรกิจทางด้านสุขภาพนะคะ รวมถึงนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจัดนิทรรศการและก็การสัมมนาต่างๆค่ะ
อาจารย์พิมลพัฒน์พันธนานะคะ สาขาของเราเองนะคะเปิดมาแล้วเป็นเวลา สิบหก ปีเนาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะในการจัดการเรียนการสอนนั้นเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตนะคะที่จะออกไปแล้วไปทำงานได้ในส่วนของการโรงแรมการท่องเที่ยวนะคะหรือในอุตสาหกรรมบริการอื่นๆนะคะซึ่งเด็กๆที่เข้ามาเรียนนะคะจะได้เรียนทั้งในส่วนของทฤษฎีนะคะส่วนของปฏิบัติได้ฝึกงานด้วยนะคะซึ่งการที่เด็กได้เรียนทั้งทฤษฎีนะคะปฏิบัติได้ฝึกงานเนี่ยค่ะมันเป็นการ สั่งสมประสบการณ์ให้กับผู้เรียนนะคะมีความพร้อมออกไปทำงานได้จริงแล้วจะต้องบอกอย่างหนึ่งว่าสาขาเราเองนะคะเราการันตีได้ว่าการที่เรามีนักศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปี สี่แปด จนถึงปัจจุบันนี้นะคะเราพร้อมที่จะเป็นผู้ให้นะคะในการดูแลนักศึกษาให้ดีที่สุดนะคะถ้าคุณมีความพร้อมที่จะเข้ามาอยู่กับเรานะคะเราก็มั่นใจว่าเราจะเป็นผู้ให้กับคุณนะคะช่วยคุณเติมเต็มในส่วนที่คุณจะก้าวไปข้างหน้านะคะมุ่งไปในเรื่องของเส้นทางอาชีพในการทำงาน
ค่ะสำหรับสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและที่พักของเรานะคะ เป็นการเรียนการสอนที่มีภาคปฏิบัติจริง ซึ่งน้องๆจะได้ลงมือทำจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ และอีกอย่างนะคะ น้องๆยังได้ลงมือปฏิบัติร่วมกับเพื่อนๆ ซึ่งจะมีความสนุกสนานและไม่กดดันทำให้น้องๆเรียนรู้ได้ดีขึ้นค่ะ
ที่นี่นะครับก็มีทั้งรุ่นพี่ทั้งท่านอาจารย์นะครับที่คอยช่วยเหลือทุกคนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือการให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ ในการฝึกงานนะครับ เราได้เรียนรู้จากสถานที่จริงครับ และเราได้นำความรู้เหล่านั้นเนี่ยนำไปประกอบวิชาชีพในอนาคตครับผม
อาจารย์ดรอาริยาผู้ระหงนะคะ หัวหน้ากลุ่มสาขาวิชาการจัดการสังคมและวัฒนธรรม แล้วก็เป็นหัวหน้าแขนงวิชาการจัดการทางวัฒนธรรมค่ะ สำหรับสาขาการจัดการทางวัฒนธรรมนะคะ เป็นสาขาที่ ให้ความสำคัญกับการผลิตบัณฑิต ให้มีศักยภาพในเรื่องของการบริหารจัดการงานทางด้านวัฒนธรรม เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีองค์ความรู้ในเรื่องของการจัดการงานทางวัฒนธรรม แล้วก็ ต่อยอดองค์ความรู้เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของงานทางด้านวัฒนธรรมในอนาคตค่ะ สำหรับปัจจุบันนี้นะคะ งานทางวัฒนธรรมเนี่ยนับว่าเป็นงานที่มีความสำคัญ เนื่องจากว่า เราจะรับผิดชอบในส่วนของการผลิตบัณฑิตที่ทำหน้าที่ในการศึกษาอนุรักษ์ เผยแพร่ แล้วก็เพิ่มมูลค่าของงานทางด้านวัฒนธรรมค่ะ บรรยากาศการจัดการเรียนการสอนที่นี่นะคะ เนื่องจากว่า ลักษณะเนื้อหาวิชาเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นการบรรยายที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน นอกจากนี้เนี่ยทางสาขาวิชาก็ยังมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้มีโอกาสที่จะลงในส่วนของชุมชน เพื่อเป็นการศึกษาวัฒนธรรมในส่วนของท้องถิ่น เป็นการหาความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ทั้งนี้เนี่ยด้วยที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนะคะที่เราเป็น ที่ประทับของเจ้านายฝ่ายใน นักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ก็จะสามารถสัมผัสบรรยากาศเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของวัฒนธรรมในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยที่ตั้งของมหาวิทยาลัยตรงนี้เนี่ยโดยรอบเราก็มีสถานที่สำคัญสำคัญให้นักศึกษาได้มีโอกาสลงไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของการฝึกงานเองนักศึกษาก็ยังได้มีโอกาสฝึกงานในสถานที่สำคัญสำคัญในระดับประเทศนะคะสำหรับสาขาวิชานี้เนี่ยลักษณะของอาชีพค่อนข้างมีความหลากหลาย เมื่อนักศึกษาจบไปนะคะก็สามารถประกอบอาชีพในส่วนของนักวิชาการทางด้านวัฒนธรรมทั้งในส่วนขององค์กรภาครัฐ ส่วนของภาคเอกชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทำหน้าที่ทางด้านนักวิจัยทางด้านวัฒนธรรมเป็นภัณฑารักษ์อาจจะประกอบธุรกิจหรือกิจการส่วนตัวนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าของงานทางด้านวัฒนธรรมค่ะ
อย่างสิ่งแรกที่เราจะมาเรียนที่นี่แล้วเราเจอเลยก็คือเราจะเดินถามว่าวัฒนธรรมคืออะไรทำไมต้องสืบสานซึ่งแน่นอนครับก็อธิบายไปแล้วว่าคือ เป็นรากฐานของทุกอย่างครับซึ่งวิชานี้เขาก็จะมีสอนให้กับว่าอธิบายว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงทำ สินค้านี้วัฒนธรรมทางด้านนี้มันดียังไงเราถึงอนุรักษ์ไว้ นี่คือสิ่งที่ต้องเจอครับจะเจาะเน้นไปทางด้านลงพื้นที่ครับผมทางด้านกิจกรรมอาจจะมีการเข้าค่ายหรือการไปชุมชน เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมของด้านเขาและสินค้า โอท็อป ครับผมทำให้วัฒนธรรมนั้นนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าไม่ว่าใครจะมาไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยด้วยกันก็สามารถมาที่ชุมชนนี้ได้ครับผม
ค่ะที่สนใจสาขานี้นะคะก็เพราะว่าคือเด็กไทยสมัยใหม่อะค่ะไม่ค่อยสนใจในทางด้านวัฒนธรรมค่ะหนูก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบมาเรียนในสาขานี้เพื่อที่จะรักษาอนุรักษ์หรือว่าเผยแผ่ความรู้ที่เราได้อะค่ะออกไป